คนที่ซื้อรถ แบบใช้ราคา เป็นหลักเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องรู้แล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน แน่นอนครับพอรถขายตาม สภาพหรือว่ารถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเนี่ยอันดับแรกสิ่งที่คุณจะเจอส่วนใหญ่นะ ยางทั้ง4เส้น คุณจะได้เปลี่ยนยาง4เส้น คุณจะได้ทำสีล้อใหม่ สีของรถเนี่ยบางครั้งอาจจะมีรอยขูดขีดอาจจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายฝากระโปรงหน้าบังโคลนหน้าประตูหน้าประตูหลังมันเป็นไปได้หมด คุณจะเจอทั้งงานสี งานเปลี่ยนยางงานทำสีล้อ หรือแม้กระทั่ง ติดฟิล์มใหม่รอบคัน ทำสปาไฟหน้า นะโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเหลือง แล้วก็ทำสปาภายใน ห้องเครื่องยนต์ห้องท้ายห้องโดยสาร แล้วก็มีการขัดสีเคลือบสีหรือถ้าหากว่าคุณต้องการความสวยงามมันก็จะเข้ามาถึงในส่วนของการเคลือบแก้วด้วย นอกจากนั้นคุณก็ยังมีส่วนของการตรวจสอบในส่วนของพวก เครื่องยนต์ มันใช้งานได้ไหม เครื่องยนต์มันอยู่ในระดับที่ ผ่านมาตรฐานหรือไม่หัวฉีดมันโอเคไหมอย่างคันนี้ก็จะเป็นดีเซลเทอร์โบเป็นดีเซล4สูบนะรหัสเครื่องยนต์ก็ OM 651มันก็จะมีปัญหาในส่วนของพวกหัวฉีด ถ้าหัวฉีดมันแตกมันรั่วมันตัน นะหัวฉีด4หัวเนี่ยหัวหนึ่งก็ 30,000 กว่าบาท ถ้า มันเสียนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย แสนกว่าบาทเลย ล้างในส่วนของ ล้างท่อร่วม ID นะพวกนี้จะมีปัญหาในส่วนของ ควันดำใช่ไหมท่อร่วม ID เนี่ยมันตัน EGR DPF พวกนี้เนี่ยคุณอาจจะได้ต้องในส่วนของเสียค่าใช้จ่ายในสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะมีเงินประมาณสัก เป็นแสนบาทก็ได้หรือ บางทีอาจจะมีในส่วนของ ออยเครื่องออยเกียร์ปั๊มน้ำวาล์วน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ารถมือสองนั้นมันเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว10 ปีขึ้นไปนะอย่างคันนี้ก็รถปี 2014 เนี่ยปีนี้ก็ปี 2025 ก็ผ่านมาแล้วกว่า 11 ปี ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ในส่วนของ หัวฉีดตันหัวฉีดแตกเนี่ยแล้วก็พวกท่อน้ำเครื่องปั๊มน้ำวาล์วน้ำออยเครื่องออยเกียร์เนี่ยมันถึงเวลาของมันแล้วตลอดจนกล่อง ECU ด้วยนะ ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทะลุมาเป็นแสนหรืออาจจะ 200,000 บาทก็ได้อย่างกล่อง ECU เนี่ยถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนก็ 4-5 หมื่นนะท่านผู้ชมนอกจากนั้นก็จะมีส่วนของพวกแบตเตอรี่ นะลูกใหญ่ลูกเล็กเนี่ย แบตเตอรี่ก็เตรียมไว้สักประมาณ 10,000 นะ ซึ่งก็ถือว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้เนี่ย คุณจะต้องเตรียมไว้ เตรียมไว้เนี่ยประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายของเหลว reset ของเหลวใหม่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย นะสำหรับน้ำมันเครื่องก็ ประมาณ 5,000 น้ำมันเกียร์ก็ประมาณ 10,000 น้ำมันเฟืองท้ายก็ประมาณ 2,000 coolant น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยคุณก็เตรียมไว้รวมๆอ่ะในส่วนของของเหลวประมาณสัก 20,000 กว่าบาท นะคุณก็ต้องไปทำเองทั้งหมดเพราะว่าการซื้อขายตามสภาพนั้น มันต้องทำเอง เพราะว่าคุณซื้อรถราคาถูก คุณจะต้องทำเอง และคุณจะต้องมีเวลาไปหาอู่ไปหาร้าน ถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็ร้านที่เขาอู่ที่เขาซ่อมเครื่องยนต์ ถ้าเป็นเกียร์ก็อู่ที่เขาซ่อมเกียร์ ถือถ้าเป็นหัวฉีดคุณก็ไปร้านที่เขา test ปั๊ม test หัวฉีด ซึ่งมันอยู่คนละที่กัน ตลอดจนกล่อง ECU เนี่ยอยู่คนละที่อยู่คนละ เขตมันก็จะต้องใช้เวลาด้วยนะอันนี้ก็ บอกให้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องเจอนะ แสนกว่าบาทถึง 200,000 ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว